นี่ก็ดีนะ พ่อนะ ชอบมึงชอบ เดี๋ยวมึงชอบ
โอ้จังไรเต็มไปหมด
พ่อนาคเอ๋ยพ่อนาครู้ไหมว่าก่อนที่พ่อนาคจะเกิดนั้นแม่ของเจ้าลำบาก ได้ไหมล่ะ รอดรอด พ่อนาคจ้าพ่อนาคจามมารดาของเจ้า อุ้มท้องเก้าเดือนกว่าจะเคลื่อนคลอดไปไม่ เห็นบ้าง
ได้ไหม โอ้ยบินได้อีกแล้ว
กัดเกี่ยวเน้นฟันให้มันไวๆหน่อยดิ
นี่
พ่อนาคเอ๋ยแม่ของเจ้า ลำบากจังหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน เดี๋ยว
ไม่
น่าจะติดหนังหัวไปแล้วล่ะ ใจเย็นนะทำอะไร
แมงวันครับ
อืม ขอเวลาน้ำตาหมอไหลไป
ไหลอีกแล้ว
เต็มที่เลยนะเต็มมือเชียว ขอดูหน่อยถ้าไม่มีเป็นเรื่องนะ
น่าจะมีนะ
ระยำมาดูดิ
เอ้ย
ดูดิมีไหม จะแดกมึง
ตัวอะไรเนี่ยกินยุงเนี่ย
แมงวันลูกไม่ใช่ยุง
ไม่เป็นไรปล่อยให้มันตายไปนะ
เป็นห่าน
มาท่องแทนหมอที พ่อนาคเอ๋ย
ค่ะ
พ่อนาครู้ไหมว่า แม่ของเจ้าต้องลำบากสักเพียงไหน ต้อง ทนเจ็บปวดสัก
เป็นไงอะ เป็นไงเป็นไง
ฮะ อะไรนะ
เป็นไง
เอามึนดิเหี้ย ตกขนาดนี้
มึงให้เขาดองแดงได้ไงมึงเป็นหมอ
อืม ปากครึ่งจมูกครึ่งเลยนะ ไอ้ห่าทำไรนะ
ไปเข้าห้องน้ำได้ไง
เมื่อไรจะหาย แม่มันเขี้ยว เป็นไรนะ
ไม่ไปไหน
เออขอโทษขอโทษ
ขอโทษไม่ไปไหน
พี่เผลอเลยเออเออเออเอาไป
อ่า
เดี๋ยวตอนแห่ค่อยไปเก็บนะใจเย็นนะ
จ้า
เออใจเย็นใจเย็น อืมไม่เป็นไรแล้ว กูทนได้ เลือดข้างช่างแม่ง
ต้องทนได้สิ
ไอ้หนูมีรอยติดอยู่ที่จมูกบ้างไหมลูก
ไม่มี
อายหน้าก็เด็ก
อายทำไมเล่าเอออย่าอายทำกิน
คนจะหลักการก็หลักการ พ่อนาคเอ้ยพ่อนาคขอให้เจ้าตั้งจิตตั้งใจ
อ่า อ่าอ่าอ่า เล่นหนูหนูเล่นของเล่น
บวชให้ดีๆของเล่นพ่อไม่มีหรอกลูกเอ้
อ่าอ่าหนูอยากเล่นของเล่นได้ไหม ก็หนูก็เหงาหนูเนี่ยหนูเหงาเนี่ย
ย เหงาก็นั่งเฉยๆนะลูกพ่อให้พ่อนาคจงตั้งจิตตั้งใจบรรพชา
ไม่ได้ไม่ได้หนูเฉยไม่ได้ดิ
บวชให้กับมารดาอยู่เฉยๆ
ไว้หนูอยู่เฉยไม่ได้ดิ
อันนี้ไงลูกเอ๋ยเอาไปของเล่น พ่อนาคพระคุณแม่ล้นฟ้า มหา สมุทร พระคุณแม่ โต วงสด มหาศาล พระคุณแม่ เลิศลา สุธาทาน
จอดเลยจอด ยกขาตั้ง
เก็บค่าผ่านทาง
เฮ้ย เขาจุดประทัดเปิดงานเลยเหรอพี่
มันเคี้ยวเหลือเกิน มึงไม่ดูลูกอ่ะ
อาจจะไหมอ่ะ
มึงไหวไหมเนี่ย
ก็พี่ว่าไหวเปล่าก็
ก็มันดื้อเนี่ย
ก็เด็กไม่ได้เล่นก็ปล่อยมันเจ้
จะเล่นอะไรล่ะกูทำขวัญอยู่เนี่ย
พี่ก็ทำมาหากินไม่ใช่ทำไมล่ะมันเป็นภาระชีวิตขนาดนั้นเลยเหรอแม่
ไม่ต้องพูดลูกพ่อกับแม่ทะเลาะกันเดี๋ยวพอดีกันใจเย็นมึงนั่งเฉยๆไม่ต้องพูด
เป็นอะไรกันนักกันหนา
อัดอั้นทารุณกรรมกูเหลือเกินวันนี้ วิ่งงามไส้มึงไม่ดูมันล่ะไม่ต้องพูดลูกเดี๋ยวพ่อกับแม่ก็ดีกันใจเย็น
ก็ทำมาหากินไปเนี่ยก็ลูกคนเดียวเลี้ยงไม่ได้ล่ะ
ไม่ต้องร้องอย่าอมไว้เลยในคาไปเลยอมไว้ อมไว้ มึงกัดไว้เลยนะ ตัวปัญหาเหลือเกิน เหี้ยต้องเอ็กซเรย์แล้วมั้งหัวกูเด้อ
พ่อ
ยังอีก
แล้วเนี่ยรองเท้าเนี่ยเอามาเล่นได้ไง
มันเล่นได้เป็นไรเล่า
มันเป็นรองเท้าอ่ะ
เมื่อก่อนมันเป็นรองเท้าเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่รองเท้าแล้ว
เอาแล้วนี่มันเป็นอะไร
ลูกอม
ไม่มีรถเลย
ไม่มีแล้ว
ไหน
ไม่เลยปอก
แม่หาอะไรอมหน่อยไหม ขนาดแม่อมแล้วแม่อมไม่พอหรอก
ทำไมอ่ะ
มีอะไรลูก
แม่แปรงฟันเลย
เฮ้ยดีนะ
บางเผื่อบางทีอันเล็กๆมันช่วยไม่ได้
นี่แปรงทีเดียวนี่สะอาดทั้งหมู่บ้านเลยนะ
หนูไม่ได้ให้แปรงแค่ฟันนั่นหนูให้แม่นั่นล้วงคอเข้าไปฟอกไส้ด้วย แม่น่ะเป็นคนที่ปากเหม็นแม่รู้ไหม
ใจได้
เดี๋ยวก็อามกูเดี๋ยวเขาก็เชื่อจริง
อ้าวดูสายตาว่าหนูว่าพูดจริงๆแม่ปากเหม็น
เนี่ย และเองให้เขาขนาดเนี้ยลูกพอเขาแปรงฟันเสร็จเขาก็เอาไปขัดส้วมต่อ
น่ะ
แล้วเขาก็เอามาแปรงต่อไส้แม่หนูถึงเน่าไงลูก อ้าวมึงหาว่าพวกกูอำมึงปากเหม็นจริง
มันไม่ได้เหม็นเล่นเป็นมุกเดี๋ยวมึงอำกันบ่อยเดี๋ยวเขาเนี่ยเขาไปดูผ่านโซจงโซเชียลเดี๋ยวเขาก็ซื้อน้ำยาบ้วนปากมาให้กูอีก
ก็มึงเหม็นจริงๆมึงก็ต้องยอมรับมัน
มันเป็นมุก
อย่าลืม
ไม่มุก
อย่าลืมแกะอย่าลืมแกะ
มันเป็นมุกอะพี่อะ
เอาไปร้องเปิดใบสีดิแลหน่อยแลหน่อย
ไอ้ไอ้หนูแหละ
มึงอ่ะ
ได้ได้
แม่ขึ้นไปแหล่ข้างบนนะกลิ่นจะได้ไม่โดนใคร
ไปแลแล
นั่งเฉยๆลูกอันนี้อมลูกอมไปมึง
แลลูกอ่ะ
มาขึ้นมาขึ้นมา
ขอแลให้เมียหมอ
นอนมา มา
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ แล้วหน้าคณะอะไรเนี่ย แมวแล้วหน้าโรงเรียนมาตีแล้วมึง ก้องแกงก้องแกง
ไม่ได้
เอาดีๆดิอย่าแกล้งเมียกูดิลูกสอง เออลูกสองเสียงดวงแก้วเว้ย
อืมอืม อืมอืม อืม อืม อืมโอ้
โอ้ย มึงตีลูกสองทางในดิ เมียกูร้องทางใน ทางใน อันนี้มันทางด่วน เหี้ยทางในอ่ะ
ทางไหนอ่ะเดี๋ยวดิ
แม่งตีไม่รู้เรื่องไหนอีตาตบนะ ยาวๆเลย
โอ้
เข้าด้วย กูบอกแล้วทางใน ถูกแล้วถูกแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้วเหรอ
อ้าวมึงร้องยังไม่รู้อีกเหรอ
ก็เห็นพี่ทักแล้วนึกว่ามันไม่เข้าอีกหนูก็จะร้องใหม่
ก็กูบอกมันเข้าแล้ว
เอาโอเคโอเคเอาเสียงนี้นะตามกู
เอ้ยเดี๋ยวหูมึงได้ยินเสียงเปล่า
ได้ยิน
มึงร้องมึงยังไม่รู้อีกเหรอ
ไอ้พี่ทักหนูไม่รู้
เออทางในทางใน
ไอ้ไอ้ตีตามกู
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ไม่ต้องตีที่ผายตีตามกูให้กูขึ้นก่อน
เออ อ่ะขึ้นขึ้นนะไม่ต้องอ่ะให้มันขึ้นก่อนแล้วมึงเคาะตามมัน
เอาเอาเสียงกูนะ
เออมึงโอดิ
โอ้ เสียงกูไม่เจอแย่
โอดิโอ
โอ้
ขอเขาไล่ไล่ไปเรื่อย
โอ้
ไล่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  ไล่ไล่ดิ
เอ
ไล่แล้ว
ไม่ไม่ ไล่อีเหี้ยเนี่ยออกจากงานเลย
เฮ้ย ไล่ตลาดไล่ตลาด
อะไรเนี่ย
ไม่ได้ไงเอาแล้วดิ
เงินยาวยังเนี่ย
เอาดิ
เอายัง
หนาเขารออยู่เจ้าภาพเขารออยู่เนี่ย
อ่า พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญ
โอ้โหเสียง
เข้าพิธีลูกพิธีศักดิ์สิทธิ์
โอเค
ณ บัดนี้ ขอเชิญเทพเทวดาฟ้าดิน ทุกท่านที่มารวมตัวอยู่ตรงนี้ ขอให้ตั้งจิตตั้งใจส่งพระนาคเข้าโบสถ์อ่ะถ้าพร้อมแล้วใครเสียงดีช่วยโหน
โอ้
สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน สิบสี่เมืองบาดาล สิบห้าแดนเดลมิต ข้าพเจ้าขออัญเชิญ มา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  มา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  มา รวย รวย อัคใครเสียงดีช่วยโหลูก น้องไม่ตาหมกและนาพุทธปานีไทยยินดียะด้วย ขอแดนชั้นผีจงเมตตาสาธุเทพเจ้าแห่งดีเวอร์ จงมาลงสิ่งสถิตอยู่ณสถานที่นี้ มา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  ประสิทธิตประสิทธิเม ประสิทธิเม ใครเสียงดีช่วยโหลูก พุทโธคงหนังธรรมคงเนื้อ สาธุ อิเมหิอิเมหิอิเมหิ รวย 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 อะใครเสียงดีช่วยโหลูก
อีหาย กูไม่มีเสียงจะโหนะเนี่ย
ไปพ้นหน้าเข้าโบสถ์เลยลูกไป
ไปไป
ไปลูกตั้งใจนะลูกนะ
ขอเรียนเชิญแม่หมอรำเป็นเกียรติหน้านาค
เอาแล้ว
ไปแล้ว นี่สุดยอดทำขวัญด้วยเต้นหน้านาคด้วย